กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ผมก็สิมา พาเฮ็ดผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วฝักยาวเนาะสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ วัตถุดิบในมื้อนี้นะครับก็สิเป็นหมูที่สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับเฮ็ดผัดพริกแกงในมื้อนี้ แล้วก็สิเป็นถั่วฝักยาวนะครับ น้ำมัน รสดี ที่เหลือก็สิเป็นนม เกลือ น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส แล้วก็ตัวของพริกแกงครับ
ישמח
ขั้นตอนต่อไปคือเอาถั่วฝักยาวไปล้างน้ำให้สะอาด
יישא ברכה מאת אמוני ישמח
หั่นซอยให้เป็นชิ้นน้อยๆ
קל אמוני
เทน้ำมันลงกระทะแล้วก็ตั้งไว้ให้ร้อน
אמוני
ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็ใช้ตะหลิวคนให้มันเข้ากันจักหน่อย พอได้กลิ่นหอมของพริกแกงแล้วก็เทนมลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน เพิ่มไฟขึ้นจักหน่อยแล้วก็เอาหมูใส่ จากนั้นก็คนๆให้มันเข้ากัน
אני בקהל אמוני יישא ברכה מאת
แล้วเราใส่รสดี ผงชูรส เกลือ น้ำตาล น้ำปลา ตามที่เราต้องการล่ะครับ
יישא ברכה
คนให้เข้ากันจักหน่อย
אמוני
หยอดน้ำลงไปพอประมาณ สุดท้ายก็จะเป็นการใส่ถั่วฝักยาวลงไปครับ คนๆให้มันเข้ากัน สุดท้ายเราก็สิได้ผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วฝักยาวตามที่เราต้องการ แล้วก็พร้อมรับประทานกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ
בקהל אמוני יישא ברכה.